ก็ต้องบอกเขาว่าหลาย ๆ องค์กรนะคะอาจจะรู้สึกกลัวค่ะในการใช้ AI เพราะรู้สึกว่า AI กำลังจะมาทดแทนคนนะคะ แต่ยืนยันได้เลยค่ะว่า AI ยังไม่ได้ฉลาดไปกว่าคนนะคะ คนยังฉลาดกว่า AI อยู่เสมอ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้อง encourage ให้เกิดในองค์กรค่ะ ก็คือในเรื่องของความเชื่อเนาะอันดับแรกค่ะ ทุกคนต้องเชื่อก่อนค่ะว่า AI เนี่ยกำลังจะมาสร้างประโยชน์ให้กับบริษัท และสร้างประโยชน์ให้กับ คนทำงานค่ะนะคะ ถ้าเชื่อได้แล้วว่า AI เข้ามาแล้วมีประโยชน์ค่ะ ทุกคนมีความเชื่อนะคะ mindset ทุกคนจะ open ออกมาค่ะ แล้วสิ่งที่ต้องตามมาก็คือเรื่องของ use case ค่ะ ให้ทุกคนเห็นความจำเป็นของการใช้ AI จริง ๆ นะคะ อย่าให้ AI เป็นเพียงแค่ buzzword หรืออย่าให้ AI เป็นสิ่งที่แค่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นของต้องมีนะคะ แต่ต้องสร้างความเชื่อว่า AI คือของจำเป็น และกำลังจะมาช่วยงานทุกๆ คนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้องค์กรนะคะ ทั้งคนแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ จะเกิด Open Mindset แล้วก็นำไปสู่ Innovative ได้ในทุกๆ องค์กรค่ะ